152 นะครับ กุหลาบไฟครับจากวกิจวิวัฒน์ฟาร์มอุตรดิตถ์อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ค่ะ 159 ค่ะ น้องคำแก้วนะคะ จากทุ่งเศรษฐีฟาร์มค่ะ จากจังหวัดศรีสะเกษอำเภออุทุมพิสัยค่ะ
160 นะครับ ช้างแม่สายอีสานนะครับ วันนี้เดินทางมาจากวกิจวิวัฒน์ฟาร์มอุตรดิตถ์นะครับอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เดินทางมาไกลเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
159 นะครับคำแก้วทายาทของพ่อช้างเศรษฐีกับแม่กรมนะครับ จากทุ่งเศรษฐีฟาร์มอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะ
160 ครับ ช้างมณีทายาทของพ่อช้างอุดรกับแม่ทองคำนะครับ จากนัทธิดาฟาร์ม 162 ครับคำมีเป็นทายาทของพ่อช้างเศรษฐีกับแม่หนองโพ จากทุ่งเศรษฐีฟาร์มอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ และ 164 แพรวพราวเป็นทายาทของพ่อก้าวเจริญนะครับ จากวีรยาฟาร์มแอนด์ฟาร์มคนแกร่งอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับ
ค่ะนี่คือทั้ง 5 หมายเลขก็ประวัตินะคะของทั้ง 5 หมายเลข 5 สาวน้อยนะคะ ในสนามตอนนี้ในคลาสที่ 2 ค่ะ
5 ตัวจาก 4 จังหวัดนะครับ อุตรดิตถ์ศรีสะเกษอุทัยธานีและบึงกาฬนะครับ
ผู้บังคับควายนะคะก็ได้กำลังจัดแถวนะคะ ให้ท่านคณะกรรมการได้ให้คะแนนในแต่ละหมายเลขค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหนองหานอย่างสมาร์ทฟาร์มเมอร์จังหวัดอุดรธานีและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยสำหรับการประชาสัมพันธ์และก็ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะนี่คือการแข่งขันในคลาสลูกควาย อายุมากกว่า 12 เดือนถึง 15 เดือนนะคะ ซึ่งทั้ง 5 หมายเลขจากทั้งกี่จังหวัดนะคะคุณหมอ 4 จังหวัดนะคะ
TTEPSP Limited นะคะกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงควายค่ะก็คือจังหวัดอุดรธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี
สมาคมอนุรักษ์พัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานีในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระ
ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกนะคะจนกว่าจะได้ควายที่ตรงตามเกณฑ์ในการประกวดนะคะ
น่าจะเกิดปัญหาจากควายชื่อซ้ำกันนะครับ ตอนนี้ทางท่านเจ้าของควายได้มาแจ้งจะเหลือ
ค่ะ
4 ตัวนะครับ
ค่ะ ทั้ง 4 หมายเลข
คือหมายเลข 152 159 160 และ 162 ครับ ก็ท่านคณะกรรมการก็จะพิจารณาเอา 3 ตัวที่ดีที่สุดในคลาสนี้ เพื่อผ่านเข้าไปจัดอันดับในรุ่นลูกควายเพศเมียนะครับในระดับประเทศครับ
ค่ะ
นียบัตร
ในคลาสนี้นะคะไปแข่งขันกันในประเภทรุ่นลูกควายนะคะ อายุ 10 เดือนถึง 18 เดือนนะคะ เพศเมียระดับ
ควายไทยของเรามาเป็นสัตว์ที่
4 ตัวนะครับที่เข้าประกวดนะครับ
ค่ะ
วิถีชาวนามาอย่างยาวนาน
หมายเลขใดจะเป็นหมายเลขที่ผ่านเข้าไปนะคะในคลาสนี้นะคะ
มีความแข็งแรง ควายได้เป็นอย่าง
ขอผู้ผ่านทั้ง 3 หมายเลขจะเป็นหมายเลขใดลุ้นในใจไปด้วยกันค่ะ
แล้วก็มีความจำที่ดีนะโครงสร้างจะใหญ่แล้วก็สวยสง่านี่คือลักษณะของควายไทยที่เราเห็นโดยทั่วไปนะคะควายป่าหรือพ่อควายน้ำเป็นสายพันธุ์ที่
สายช้าง 3ตัวเลยนะครับ
ประเทศไทยนะคะ
ลูกของช้างเศรษฐี
ก็มีบทบาททางด้าน
2 ตัวช้างอุดร1ตัวนะครับ
วัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีท้องถิ่นนะคะอย่างที่เราได้เห็นมาอยู่ก็จะมี
ปะทะกับทายาทของพ่อคิงคองนะครับ
การแห่ต่างๆ การประกวดควายงามการวิ่งควายอะไรพวกนี้นะคะก็คือ
ควายที่สูงที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ
เป็นลักษณะที่เรารักษาอนุรักษ์
ก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากนะครับที่จะ
ค่ะ
present จุดเด่นของควายแต่ละตัว ออกมาให้ทางคณะกรรมการได้เห็นนะครับเพื่อจะได้พิจารณาให้คะแนนนะครับ
ค่ะ
ปีที่เรานำควายแต่ละ
ค่ะ
ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับในสนามล้วนแต่มือฉมังทั้งนั้นนะครับ
ของประเทศเราไว้นะคะ
ค่ะ ผู้บังคับควายถือว่ามีส่วนสำคัญนะคะ
ซึ่งลักษณะแปรภาพใน
ในการ ที่จะรู้ว่าควายตัวนี้นะคะผ่านการถูกการเลี้ยงดูแลมาอย่างดี
ใหญ่แข็งแรง ชัดเจน
มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ปกติแต่ก่อนเราก็ใช้ควายในการมาช่วยในการไถนาช่วย
ได้ดูท่วงท่าสรีระนะคะ
ตาก็จะโต
การเคลื่อนไหว
ใหญ่ก็แสดง
ความแข็งแรง
เขารู้สึกเชื่องสุภาพฉลาดนะคะเขาจะฟัง
นะคะ
ท่านจะสังเกตเห็นว่า
ผู้ เป็นอย่างดี
พี่น้องผู้ชมลองสังเกตดูนะครับท่านคณะกรรมการจะพิจารณา
ควายไม่ใช่แล้วในปัจจุบัน
รอบตัวควาย 360 องศาเลยนะครับคะแนนมีอยู่ทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทางด้านหน้าทางด้านข้างหรือว่าทางด้านหลังนะครับทางด้านหน้าเราก็จะพิจารณาดูจากหน้าตาก่อนเลยนะครับอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอขาวนะครับก็จะพิจารณากล้ามเนื้อบริเวณอกนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อกที่ดีต้อง
เป็นยังไงคะคุณ
กระชับนะครับยืนขาหน้าไหล่หน้านะครับต้องมีความกว้างพอเหมาะนะครับรับน้ำหนักของตัวควายได้อย่างพอดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูลักษณะการยืน
สำคัญนะคะ
หลังจากดูด้านหน้าเสร็จไปดูด้านข้างนะครับก็จะเห็นความยาวของลำตัวดูความลึกของลำตัวนะครับพี่น้องที่อยู่บนอัฒจันทร์ลองพิจารณานะครับตอนนี้ควายกำลังเดินผ่านมาพอดีท่านจะเห็นความยาวดูความแข็งแรงความตรงของสันหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเห็นความลึกจากบริเวณสันหลังจนถึงพื้นท้องนะครับอันนี้คือคะแนนในส่วนของความยาวและความลึกของลำตัวส่วน
ค่ะ
การให้คะแนน ในด้านหลังนะครับ back profile นะครับเราก็จะเห็นกล้ามเนื้อบั้นท้ายความกว้างของกระดูกเชิงกราน
ค่ะ
การเก็บกระดูกนะครับแล้วก็ตำแหน่งการเกาะของโคนหางขนาดของหางความยาวของผู้หางนะครับล้วนแล้วแต่มีคะแนนทั้งสิ้นนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับในลักษณะของควายตัวเมียนั้นขาดไม่เกินอันนี้คือลักษณะที่ดีลักษณะที่พึงประสงค์ของควายเพศเมียนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราสังเกตไปพร้อมๆกันได้นะคะสำหรับท่านกองเชียร์ที่รับชมกันอยู่ตอนนี้นะคะ
พี่น้องก็ลองสังเกตแล้วก็ลองให้คะแนนจะหักคะแนนตัวนี้จุดไหนจะให้คะแนนตัวนี้จุดไหนครับ
ค่ะ ค่ะ ทุกส่วนทุกองค์ประกอบนะคะล้วนแล้วแต่เป็นคะแนนทั้งสิ้นนะคะ
ลูกอัณฑะนะครับต้องเป็น
ซึ่งท่านคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญนะคะท่าน
ควายที่มีลูกอัณฑะผสม อัณฑะพิงตรงนะครับไม่บิดงอ
ให้ นะคะคะแนนในแต่ละจุดนะคะ
นะครับ แล้วก็มีเป็นลักษณะ
หนึ่งเลยคือ
ว่าควายที่ดีต้องมี
ลักษณะของการยืนผู้บังคับควายนะครับคนจูงควายจะต้อง
ลูกอัณฑะที่ตรงนะครับแล้วก็ใกล้ๆนะครับที่ควายที่เรา
present จุดด้อยไปได้นะครับ
ค่ะ
ได้จับทองแดงนะครับมีหางแก้ว
ค่ะ เรียกได้ว่าทุกองค์ประกอบทุกส่วนนะคะรายละเอียดย่อยลึกมากๆเลยนะคะต้องเป็นนะคะมีความรู้ขั้นสูงเลยในการให้คะแนนนะคะ
ลูกอัณฑะที่ละเอียดแบบนี้ ก็จะเป็นเกณฑ์การให้คะแนนด้วย นะครับ ในส่วนของโครงหน้านะครับ ด้านหน้าของควาย นะครับก็มีการได้บอก
ใช่ครับบางที
เกณฑ์ให้คะแนนด้วย
ขาหลังของควายนะครับบางที
นะครับเราจะดูลักษณะภายนอกนะครับก็คือ
ถ้าเราจัดให้ควายยืนขาหลังตั้งฉาก
ถ้าเป็นลักษณะ
เราจะมองเห็นกล้ามเนื้อลูกมะพร้าวนะครับ
ภายนอกภายใน
บริเวณซอกขาหลังบริเวณต้นขานะครับด้านใน
ดูจากลักษณะตาแต้มแก้มจ้ำ มีอ่องคอมีเท้ามีไหล่
แต่ถ้าเราไปจัดให้ควายยืนขาแบะเอียงออกไปทางด้านหลังนะครับ กล้ามเนื้อส่วนนี้ก็จะไม่ชัดเจนนะครับ
สีขาว
แล้วก็ถ้าควายอายุมากขึ้นก็จะทำให้มีปัญหาในการรับต่างนะครับ
การเปลี่ยนแสดงว่า ควายนะครับอยู่กับพี่น้องอยู่กับคนนั้นมานาน
ก็
นะครับ
อัตลักษณ์ควายไทยนะครับ ต้องชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำขนปากสีขาวนะครับ
ค่ะ
นี้นะครับท่านผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับก็ได้
แล้วก็จะพิจารณาถึง สีผิวสีขน
ให้คะแนนครับ ซึ่งเกณฑ์การตัดสินนะครับจะสิ้นสุดอยู่ใน
และตอนนี้ผลการคัดเลือกนะครับ
วันนี้
ควาย 3 ตัวที่จะผ่านเข้ารอบเป็นตัวแทนคลาสนี้
ที่ ไม่ว่า
ไปเข้าร่วมชิงแชมป์ในรุ่นลูกควายเพศเมียนะครับ ก็อยู่ในมือของ
มานะครับว่าตัวนี้
พิธีกรแล้วนะครับ
ค่ะ
เข้ารอบทำไมมันว่ามีอะไรท่านสามารถเข้าไปสอบถามทางคณะกรรมการได้นะครับ
ค่ะผลการคะแนนพิจารณาในครั้งที่ 2นะคะรุ่นลูกควายอายุมากกว่า 12 เดือนถึง 15 เดือนในครั้งนี้
วันนี้ถึงไม่ได้เข้ารอบ
หมายเลขที่ผ่านเข้าไปสู่รุ่นลูกควายอายุ 10 เดือนถึง 18 เดือนได้แก่ หมายเลข 152ค่ะ
กุหลาบไฟจากวอกิจวิวัฒน์ฟาร์มอุตรดิตถ์ครับ
หมายเลข 160 ค่ะ
160 ช้างมณีจากนัทธิดาฟาร์มอุทัยธานีครับ
และหมายเลข 162 ค่ะ
162 คำมีจากทุ่งเศรษฐีฟาร์มจังหวัดศรีสะเกษครับ ผ่านเข้ารอบ 3 ตัว 3 หมายเลขนะครับ 152 160 และ 162 ครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีทั้ง3ฟาร์มนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับทุกหมายเลขเลยวันนี้ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
ตัวที่ยังไม่ได้ผ่านเข้ารอบเปิด